เขาเกิดมาในตีสูงกว่าคนอื่น ก็หมายถึงภาระที่นักหนาสาหัสกว่าตัว จะได้เหีย เขาก็เป็นพี่น้องกัน ดูแลรักษาตัวเกาให้ดีเนอะ เจ้าปอต้องการให้บ้านเมืองของเฮาตั้งอยู่หว่างกลางไปให้ได้สักระยะเจ้าปีหนอเมืองคงเลี่ยงการดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัจจะที่สยามไปบ่ปน
เจ้าอาบอกหลานได้ก่อนว่าเจ้าอาจะส่งไอ้อย่างไปตอบแทนน้ำใจเมืองมันในเตือนนี้
เจ้าปอต้องการหาทางเป็นอิสระ
อีไพ่เจียงเงิน
เจ้าป้อเสียใจและโขดมันขนาดกับสิ่งที่มันยะ ไอ้สุขวงศ์ มันคือศัตรูหมายเลขหนึ่งของเจียงเงิน
จำไว้เนอะแมนเมืองเจ้าปี้สุกวง เขาฮักน้องคนเดียวเต้าอัน
ปีขอสุมาเตเนอร์ คุณตา
นี่ขนาดเป็นแม่ยิงนะ ยังดุดันอย่างอี
เจียงเงินเจียงพระคำอยู่ใกล้กันโต๊ะอี้กำกึดของเฮายังบ่เหมือนกันเลยเจ้า
แล้วคนที่กึดมาเหมือนกันเนี่ย จะเป็นเพื่อนกันได้ก่อนจะฮักกันได้ก่อน
เฮาสองคนพี่น้อง มันมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะมิงล่า
มึงจะต้องโดนต้องทรมานอีแมนเมือง อีแมนเมืองก็เกิดทรยศ
หลานขอคือกับสัตว์สาบาน หลานจะขอทุ่มแห่งกายแห่งใจทั้งหมด อยากการเพื่อหับใจแผ่นดินเจียงเงิน จะบ่ขอมีหัวใจ เพื่อฮักไผ่แหมแล้ว
ให้คุณมาดีกว่า แนะนำหน่อยฮะ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยฮะ
สวัสดีครับทุกคนเป็นจะได้พ้อง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะเลยเหรอคะ
ครับ
สื่อออกเยอะแยะเป็นในพ้องเลยเหรอ
ผมจะถามว่าสวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ได้ชมแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้
ครับผม
กับเมือง
เป็นภาษาเหนือ
ภาษาเหนือตกใจ
ครับผมละครที่รากนคราเนี่ย
เนี่ย
คือคือต้องพูดกันทุกคนเป็นภาษาเหนือครับผม
ทุกคนเลยฮะนักแสดงทุกคนเลยนะฮะ
ทุกคนครับก็ถือว่าค่อนข้างยากนะสำหรับนักแสดงแต่ว่าด้วยฝีมือของแต่ละคนแล้วครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
มีใครพูดภาษาเหนือเป็นอยู่แล้วบ้างไหมคะ
มีใครเป็นคนเหนือไหมอู้อู้ได้
มีมีเฮาคนเดียวเลยเนี่ย
อ๋อมีหมาก
มีผมคนเดียวเลย
งั้นหมากก็ต้องคอยสอนทุกคนด้วยถูกไหมคะในเรื่องนี้
สอนตัวเองยังจะไม่รอดเลยครับ <laughs> ไม่เราเล่นก็คือก็มีบ้างมีบ้างนะครับก็ปรึกษากันในกองครับผมก็ ตอนถ่ายทำเนี่ยก็จะมีคุณครูที่พูดภาษาเหนือมาให้แล้วอัดเสียงมาให้ทุกๆคนได้แบบพูดตามครับผม
แต่แต้วไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วเหมือนกินวุ้นแปลภาษาไป คนอะไรพูดได้ทุกภาษาขนาดนั้น
หลายภาษา
มาภาษาเหนืออู้ได้ไหม
ไม่ใช่โดเรมอน ไม่ใช่โดเรมอนค่ะ
ไม่ใช่โดเรมอนไม่ใช่โดเรมอน
ก็เนี่ยแหละค่ะก็ฟังกันก็ช่วยช่วยกันหมากก็ช่วยเยอะค่ะ
อื
มีความมีความบางทีหลุดหลุดเป็นภาษาอีสานมาบ้างไหมคะจากเรื่องที่แล้ว
โชคดีเราไม่ได้ถ่ายแบบเวลาเดียวกันก็ไม่ไม่ไม่มีหลุดค่ะ
อ่า
แล้วเรื่องราว
มิว
เป็นไงบ้างมิวครับ
ยากมากค่ะมิวก็ต้องแบบคอยให้ <laughs> ไม่หมากหัวเราะเสียงดังอะค่ะ <laughs> ก็ต้องคอยให้หมากให้พี่แต้วแล้วก็มีครูอะค่ะจะปรึกษามากเป็นพิเศษค่ะ เพราะสำหรับมิวก็คือเหมือนเป็นเป็นเรื่องแรกที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้ภาษากลางที่เราถนัดนะคะ ใช่ก็อันนี้ก็จะยากมากๆเลย
เนาะอ่ะแล้วให้นิวบอกถึงเรื่องราวของรากนคราหน่อยดีกว่าดูว่าแบบอะไรมันเกี่ยวกับรากอะไรฮะรากนคราคืออะไร
รากนครารากก็คือเหมือนเป็นเป็นแก่นเป็นรากของต้นไม้แหละนคราคือเมืองก็คือรากของเมืองที่ที่เกี่ยวกับสองสามนครที่อยู่ในบริเวณภาคเหนือก่อนที่จะรวมกันเป็นประเทศไทย คือแต่ละเมืองก็จะมีจุดมุ่งหมายของตัวเองที่ต้องที่ต้องทำ ปรากฏว่าเราเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ต้องส่งพ่อของเราเนี่ยส่งลูกสาวทั้งสองไปที่ทั้งเมืองทางเชียงเชียงพระคำแล้วก็ทางเมืองมันก็คือพม่าเพื่อแบบปรองดองแล้วดูดูว่ายุคนั้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงการปกครองไปในทางไหนเราก็เลยส่งไปทั้งสองทางเพื่อ ดักคอทั้งคู่แล้วก็มันเกิดปัญหาต่างๆตามมาอีกมากมายครับ
โอ้เรื่องราวเข้มข้นมาก โอ้โห
เราตอนจบเลย
ข้อมูลแน่นขนาดนี้นี่เป็นคนเขียนบทหรือเปล่าคะ
ครับผมเขียนเองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฉย
นี่แต่แต่บอกละเอียดมาก
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เรื่องนี้
ค่ะของฝนก็อยู่ทางเมืองมันค่ะตอนที่น้องมิวเขาจะส่งตัวไปที่เมืองมันนะคะก็จะเจอกับตัวเจ้านางปัทมสุดาค่ะซึ่ง รับรองว่าพอไปเมืองมันปุ๊บเนี่ยมันแน่นอนค่ะ
มันแน่นอน
ผมว่ามีชื่อแปลกๆลำบากนักแสดงกันนะฮะมีชื่อที่ต้องจำนู่นนั่นนี่ก็ต้องติดตามฮะใครฝากสักคนฮะหมากแล้วกันนะครับเป็นตัวแทนหน่อยครับ
ฝากเลยค่ะ
ครับผมก็สำหรับละครเรื่องนี้นะครับผมรับรองนะครับว่าถ้าใครได้ดูตั้งแต่แรกแล้วก็หวังให้ทุกคนได้ดูตั้งแต่แรกนะครับก็จะเชื่อว่า ลืมหายใจแน่นอนเพราะแต่ละตอนเนี่ยคือแบบเข้มข้นมากๆครับทั้งเรื่องความรักของพี่น้องความรักของหนุ่มสาวแล้วก็ความรักของชาติบ้านเมืองซึ่งแตกต่างกันออกไปแสดงออกแตกต่างกันออกไปยังไงก็ฝากติดตามชมละครเรื่องรากนคราด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นที่เดินออกมา ถือโทรศัพท์คือเพิ่งวางสายจากพี่ออฟไปครับผมบอกว่าถ้าผมรับรับปากเลยว่าถ้าถ้าอะไรวะนิว
เอาเอาเดี๋ยวดิ
เราเราคุยโทรศัพท์
มาเป็นคนคุยไม่ใช่หรอ
ถ้าไม่สนุกไม่ประทับใจเนี่ย โทษโทษคุณพงษ์พัฒน์ครับผม
แต่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะเขาคือ
รับประกันแล้วนะคะ
แอคอาร์ตครับผม
รากนคราครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนรับประกันโดยพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นะครับอีกเรื่องเหมือนกัน